สวัสดีช่วงเช้าๆนะทุกคน ตอนนี้ช่วง 7 โมงนะฮะ ก็มาถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะทุกคน ก็กรมพยากรณ์นะ ดูข่าวพยากรณ์ ก็คือพายุดีเปรสชันเข้านะทุกคน 23 ถึง 27 นะ โอ้โห คนค้าคนขายเนาะ กลางจงกลางแจ้งนะฮะ ก็แบบเห็นใจกันน่าดูนะ แล้วที่สำคัญอะฝนมันชอบตกตอนเย็นอะทุกคน คนแบบออกไปค้าขาย กางตอกกางเต็นท์ตามตลาดนงตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือมันชอบตกตอนคนไปทำงาน แล้วก็คนตอนเลิกงานอะฝนเนี่ย ไม่เข้าใจ ก็ตกได้ตกดีนะฮะ ที่สำคัญตอนที่คนนอนก็ไม่ตก มีเมื่อคืนเนี่ยฮะ ตกคือแบบ โอ้โห ปรอยๆทั้งคืนเลยนะครับ ปรอยๆทั้งคืนเลย ก็ชุ่มฉ่ำไปตามๆกันนะทุกคน ช่วงนี้ดีปลีคือแบบแดงเต็มหมดเลยนะฮะ ใครอยากได้มาเก็บเอานะฮะ เนี่ย ดีปลีเต็มไปหมดเลย แดงสุกพร้อมกัน กินไม่ทันอ่ะ พ่อกินวันละลูกนะฮะ พ่อกินวันละลูก เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของลมเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฆ่าเชื้อในลำไส้นะฮะ พวกดีปลีนะฮะ วันนี้น้องช่างก็มาแต่เช้าเลยนะครับ คือมาเร็วก็เลิกเร็วนะครับ เนี่ยอะไรต่างๆก็ยังละเกะละกะอยู่นะทุกคนนะ ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะฮะคือดูท้องฟ้านะฮะ คือแบบชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะท้องฟ้าเนี่ย ก็เนี่ยเป็นไซต์งานก่อสร้างเขานะ เขาก็เริ่มแบบมีการวางแผนเนี่ยอะไรต่างๆนานานะครับ ไม่อยากเดินเข้าไปใกล้เพราะว่ามันเสียงดัง เดี๋ยวมันจะรบกวนเขานะฮะ เนี่ยก็ดูตรงนี้นะครับ พวกเลมอนอะไรต่างๆนะฮะเขาโดนฝนเขาก็แบบ กิ่งตกกิ่งอะไรต่างๆนานานะฮะ โดนฝนกระหน่ำก็เลยตอนนี้เนี่ยพวกฮาวายพวกอะไรเงี้ยก็ย้ายมาด้านนี้หมดแล้วนะครับ เลมอนฮาวาย อเมริกันฮาวายนะฮะชื่อของเขานะครับ เลมอนอเมริกันฮาวายก็คือจะเป็นแบบนี้ลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอเมริกันฮาวายส่วนตัวนี้ไอ้ตัวโกงแมวพี่สาวนะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะทุกคนนะ บรรยากาศแบบเขียวๆนะครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ตอนเช้าตอนเช้านะฮะ ด้านนั้นก็คือจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ ด้านนั้นนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นแบบด้านหน้าเหมือนกัน ก็เป็นสะพานเล็กเหมือนกัน ดู โอ้โห เนี่ยสุกอะทุกคน ฝรั่งพุทราสุกอะ เนี่ย เหมือนต้องรีบเก็บไปแล้วอะ เนี่ย ลูกเนี่ยก็สุกแล้ว เนี่ย กินได้เลยนะครับ กินได้เลย เอาตรงนี้ออกนิดนึงก็กินได้ เนี่ย ไปล้างมาแล้วทุกคน คือมันมีมดมาทำรังอยู่ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็เลยไปล้าง เนี่ยนะฮะ กินได้เลย อร่อย เหมือนฝรั่งขี้นกเลย หอมๆนะฮะ หวานอมเปรี้ยวนะฮะ ที่สำคัญกลิ่นเขาจะนำมากเลยทุกคน กลิ่นเขาจะนำมากเลย หอมนะครับ เปรี้ยวอมหวาน อร่อย เม็ดเขาก็น้อยนะฮะ เคี้ยวพอกรุบๆ นี่นะ ก็คือเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะทุกคน มาถ่ายให้เห็นนะฮะ ตอนนี้ลีกวนยูก็โดนเอาลงหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวหน่อยเขาก็งอกขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะฮะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ